สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า จ้าจ้าจ้า ไอ้หนู อือหือ มาแนะนำ ดู ลูก สามร้อย สี่สิบห้าบาท สามร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะ คนแก่ เงินคนแก่ มาดูว่าจะได้อะไรบ้าง ได้แค่นี้ น้ำตาลทราย น้ำมัน เอ้ย น้ำปลา พื้นฐาน อันนี้ของต้นไม้ <laughs> ของต้นไม้ นี่ ก็ได้ใส่บาตร นม บัวแดง ขนม คนแก่ ไปซื้อของ เซเว่น เด็กถาม ป้าเอาถุงไปเถอะ หนัก หน้ารถไม่พอแล้ว เนี่ยดูถุง ถุงฟรี ฟรีหรือเปล่า ถ้าไม่ซื้อเกินร้อยห้าสิบก็จะไม่ได้ถุงนะ แล้วตอนนี้ถุงไม่มีโลโก้แล้ว เห็นไหม เห็นไหม คุณภาพชีวิตคนไทย อันนี้หวานหวานปั่นจักรยานต้องมี อันนี้ของนก แบงค์แบงค์ ถั่ว ต้องกินนะ น้ำตาลทราย สีขาวไม่มีแล้วมีแต่สี นี่คลุกข้าว พื้นฐาน นม ขนมปังจิ้มนม ของมักของชอบ ของต้นไม้ ต้นไม้ใส่ต้นไม้ มีกะปิ อย่าลืม โอ ที โสม โอ ที